สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามังกร ราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์นะ ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 เมษายนค่ะ คลิปจะออกมาก่อน เพราะฉะนั้นสามารถนำไปวางแผนได้เลย เป็นการวางแผนเล็กๆน้อยๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ที่ได้จากไพ่เนี่ย สามารถที่จะนำไปป้องกันหรือหลีกเลี่ยงปัญหาได้ไม่จำเป็นต้องทำตามไพ่นะ เราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้ความรักดีขึ้นได้นะคะ แล้วก็เป็นการทำนายรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเหมือนเดิมเลย แล้วก็ ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันด้วยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าต้องการตัดสินใจนะคะ ในเรื่องความรักต้องการข้อมูลที่เป็นของตัวคุณเอง ในการตัดสินใจเรื่องความรักเรื่องใหญ่ๆ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือเสริมในเรื่องของงานเงินความรักโชคลาภก็ติดต่อเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่าง ส้มฝากติดตามส้มในทุกๆช่องทาง โดยเฉพาะทางเพจนะคะ เพราะว่าทางเพจมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีในช่วงต้นเดือนกับกลางเดือนนะ ก็ไปกดติดตามเพจก่อนได้เลยนะคะ ชื่อเพจหมอส้มวินตรา ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ส้มนะ แล้วก็ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลย ส้มทำคลิปราศีออกมาค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นการกดกระดิ่งจะทำให้คุณไม่พลาดคลิปของคุณค่ะ ชาว มังกรนะ ชาวมังกรเนี่ย ดวงดาวนะคะ ดาวศุกร์ในเรือนของคุณเองก็มีดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ เพราะฉะนั้นงานน่ะยังหนัก มันมีผลกระทบโดยตรงนะ ในดาวศุกร์อยู่ในเรือนกระดุมพระ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนกระดุมพระค่ะ อยู่กับดาวคู่มิตรนะคะ ก็คืออังคาร ส้มคิดว่าในลักษณะของคนที่อยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันนะ ในบางคู่อาจจะอยู่ด้วยกันแต่งานเยอะงานหนักไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือบางคู่เนี่ยอาจจะต้องอยู่ห่างกันไปเนื่องจากงานมันเยอะจริงๆ งานหนักจริงๆ งานเยอะจริงๆนะ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่อะถ้าเป็นคู่ที่แบบ ตัวจริงกันแล้วอะ ส่วนใหญ่จะมั่นคง มีความมั่นคง ไอ้ความเดือดเนื้อร้อนใจต่างๆ มันก็เกิดจากอาการงอนด้วยอารมณ์ไม่ค่อยมีเวลาให้เนี่ยแหละนะ ในส่วนของ คนโสดนะ คนโสดอาจจะยังต้องระวังอยู่นะคะนะ เพราะว่า ยังมีดาวเสาร์อยู่ในเรือนชะตาอยู่ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักก็อาจจะต้องระมัดระวังความรักสามเศร้าอะไรแบบนี้บ้างนะ ระวังความหลงของเรา คนที่เข้ามาเนี่ยบางทีเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะกระเป๋าหนัก นะ คนที่เข้ามาเนี่ยกระเป๋าหนักมาก เป็นสายเปย์ก็มี หรือเราเปย์เขาน่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นสายเปย์นะ เพราะฉะนั้นในการดูคนต้องดูให้ดีค่ะ อย่าคิดว่าอุ๊ยเขากระเป๋าหนักมาเขาต้องดีแน่ๆอะไรประมาณนี้นะ ส้มอยากให้คุณพิจารณาให้รอบด้าน เพื่อให้มั่นใจว่าเขาดีกับคุณจริงๆหรือเปล่านะ แล้วเขาโสดจริงหรือเปล่านะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่ไพ่ยิปซีเลยเริ่มจากคนมีคู่ก่อนนะคะนะ เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า 6 เดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่กรณีค่ะ มาดูรวมกันตรงนี้นะ ใบแรกนะคะ ขึ้นไพ่3 8ถ้วยไม่ใช่3ถ้วย 8ถ้วยค่ะ ส้มคิดว่าหลายๆคนอาจจะจำเป็นที่จะต้องอยู่ห่างกัน นะจำเป็นที่จะต้องอยู่ห่างกัน แต่ความสุขในความรักน่ะ มันยังเต็มเปี่ยมนะ ในช่วงต้นเดือนความสุขในความรักเต็มเปี่ยม แต่ในบางคนอาจจะอยู่ไกล ต้องติดต่อกันทางโซเชียลเท่านั้นอะไรประมาณเนี้ยก็เอาน่าเห็นใจ แต่เมื่อคุณมีเวลาคุณจะมาหากันทันทีเลยเนี่ย2ถ้วย เห็นไหม มีเวลามาหากัน หาเวลามาหากันทันทีเลยนะ พยายามมาเติมเต็มความรักอะ ส้มคิดว่าแล้วอะไรที่คุณยอมได้คุณก็จะยอมกันด้วยนะ ขึ้นไพ่คิงถือดาบ จริงๆคิงถือดาบเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่เขาก็มีเหตุผลในตัวเองอยู่ เป็นคนที่เหตุผลอาจจะเข้าข้างตัวเองนิดนึง หรือเป็นคนแข็งๆ แต่ส้มมีความรู้สึกว่าเขายอมคนที่เขารักได้นะ แม้ว่าเขาจะเป็นคนไม่ค่อยยอมใครหรอกจริงๆแล้วอะนะ ราชาถือดาบคนนี้แต่เขายอม ลดอีโก้เขายอมนะคะ มันอาจจะมีความคิดเห็นที่มันเป็นเรื่องที่เขาคิดอยู่นะคะ เรื่องของการที่ก่อร่างสร้างตัวเราต้องไปทำงานอย่างเงี้ย เขาอยากให้คุณเข้าใจ แต่เขาก็ยอมคุณในหลายๆเรื่อง มีเวลาก็จะรีบมาหา เป็นอารมณ์นั้น ในช่วงครึ่งหลังของปัก ช่วงครึ่งหลังของปักเนี่ยขึ้นไพ่ชาว ตุล ชาวตุล ชาววันศุกร์นะ อันนี้นะคะ ขึ้นไพ่ Justice ขึ้นมา ส้มก็ต้องบอกว่าในบางคู่อาจจะมีความเปราะบาง หรือเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ ก็คือไม่เข้าไปพัวพันกับความรักสามเศร้านะคะ เพราะว่า8ถ้วยอันนี้มันอาจจะเป็นความรักซ้อนได้ค่ะ ส้มเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดว่าชาวมังกรเข้าไปพัวพัน เผลอเข้าไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของ คนที่ไม่ซื่อกับคุณ คุณเลิกแน่นอน คุณตัดสินใจละว่าจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แน่นอนเลยทีเดียวนะ ในส่วนของคนที่อยู่ด้วยกันแล้วเป็นคู่ที่ปกติเนี่ย บางทีมันรู้สึกอยากจะออกมาจากความสัมพันธ์ เพราะเรารู้สึกว่าเขาไม่มีเวลาให้เรา เขามัวแต่ไปทำงานแล้วดูแลเราไม่สม่ำเสมอ แต่อย่างที่บอกเขาว่าอีกคนนึงเขาอยากให้คุณเข้าใจนะ ว่าเฮ้ย ได้เงินมาก็ให้คุณนั่นแหละ นะ ก็คือได้เงินมาให้คุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามมาหาคุณบ่อยๆ ติดต่อคุณบ่อยๆ อยากให้คุณเข้าใจ ประมาณเนี้ย passion มันอาจจะมีการลดลงได้ อย่างที่บอกไปค่ะว่ามี8เหรียญหัวกลับขึ้น มันเป็นความไม่สม่ำเสมอ ในเรื่องการดูแล take care เพราะงานหนักงานล้นตัวเลย มันมีเหตุผลอยู่ว่านะน่าเห็นใจนะสำหรับคู่ที่อยู่ด้วยกันดีๆนะนะคะ passion มันอาจจะลดเนี่ยนะมีไพ่ชาวมิถุนด้วยหัวกลับนะคะ รู้สึกไม่อยากไปต่อ รู้สึกหนักหนา รู้สึกว่าหนัก รู้สึกว่าเขาดูแลเราไม่สม่ำเสมอจะด้วยเรื่องจากงานนู่นนั่นนี่เราไม่อยากสนใจแล้วไม่ได้นะ ต้องค่อยๆฟังกันยังต้องระวังในเรื่องอารมณ์อยู่นะ ยังต้องระวังในเรื่องอารมณ์ในการตัดสินใจในการพูดอะไร เราอาจจะต้องฟังอีกฝ่ายหนึ่งด้วยไหมว่าเขาทำงานก็เพื่อเราสองคนไหม ประมาณนี้นะอย่างที่ส้มบอกไปว่าวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยได้คนที่ดีแล้วแต่อาจจะไม่ถูกใจเราบ้างในบางเรื่องก็ได้ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่เป็นเรื่องของการนอกใจอันนั้นส้มอยากให้คุณคุยกันดีๆนะแต่ในบางคู่อย่างที่บอกไปนะคะคู่ที่ไม่ปกติคู่ที่ไม่ชัดเจนส้มคิดว่าคุณจะเอาตัวออกมาจากความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ไปก็เท่านั้นอยู่ไปก็ดูแลไม่สม่ำเสมอแล้วยิ่งทำให้คุณความรักอะความหลงอะมันค่อยๆลดลงไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเราเข้ากันไม่ได้ทั้งที่ ก่อนหน้านี้เราเข้ากันได้ดีนะแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเริ่มเข้ากันไม่ได้แล้วเพราะว่า คุณไม่เห็นใจฉันและไม่พยายามทำอะไรให้ฉันเห็นว่าคุณจะมาชัดเจนกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะ มาดูกันนะคะสำหรับ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวมังกรนะ ใบแรกคือไพ่ Four of Crystal นะคะมีไพ่ธาตุดิน2ใบขึ้นนะ Ace of Crystal ด้วยนะอันนี้นะคะ ไพ่ธาตุดินขึ้น2ใบเลยลักษณะชาวธาตุดินค่ะชาวมังกรพฤษภกัน เขาหวงเขาหวงคอยดูคอยแลคอยมองเขาเป็นคนที่หวงมากๆและช่วงนี้เขาโฟกัสเรื่องเงินการเก็บเงินได้เงินมาแล้วเขาจะให้คุณ ให้เป็นของให้เป็นเงินคือไปทำงานหนัก แต่ถึงเวลาเขามีเขาให้เขาเป็นคนที่จริงๆเขาเป็นคนอย่างที่ส้มบอกว่าอาจจะอีโก้สูงหรือว่าขี้เหนียวด้วย แต่ในตอนนี้เดี๋ยวเขาได้เงินมาเดี๋ยวเขาให้เป็นของขวัญหรือให้เงินกับคุณแน่นอน ถ้าไม่รักจริงไม่ให้นะคนขี้เหนียวเอาจริง แต่เขาให้คุณนะอาจจะได้เป็นของขวัญของฝากอะไรประมาณนี้เนาะนะในอีกกรณีนึงนะคะคือคนนี้อาจจะมีเรื่องของการที่เขาเก็บความสัมพันธ์ไว้ในใจหรือเก็บความสัมพันธ์ไว้เยอะไม่ค่อยรู้จักพอในความสัมพันธ์รักพี่เสียดายน้องได้นะ transformation นะคะ อันนี้คือไพ่ชาวพิจิกมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะกับชาวพิจิกกับชาวตุล ชาวมังกรกับชาวพิจิกกับชาวตุลนะต้องระมัดระวังกับชาววันศุกร์กับชาววันอังคารเนี่ย ต้องระวัง เพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ ทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาหรืออยากที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์เปราะบางได้หรือมีปัญหาในเรื่องสุขภาพ ได้นะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพได้ระวังอารมณ์อยู่ดีๆฉุนเฉียวหุนหันพลันแล่นแล้วบอกอยากเลิกหรือไม่อยากไปต่ออะไรประมาณนี้เลยนะคะ ส้มว่าเขาก็เหนื่อย มาดูกัน ถ้าไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีแล้วก็มาขยายความคนของคุณได้ด้วยนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับ ชาวมังกรเนาะ เขาคิดอย่างไรทำอย่างไรกับชาวมังกรในช่วงนี้บ้างนะคะ ในปักนี้บ้าง ใจเขาอะ คิดเยอะแยะมากมาย มันมีเรื่องกดดัน ในเรื่องความสัมพันธ์เนี้ย บางทีอะวุดวิดอะเขารู้สึกว่าแบบอยากจะจบปัญหาเนี้ย หรืออาจจะอยากเปลี่ยนงานก็ได้นะ ใจเขาอะแต่เงินน่ะเขาก็อยากได้ อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะออกไปจากจุดเดิมๆ ในบางคนอาจจะต้องจบความสัมพันธ์กับคุณ แต่เขาก็ยังเก็บคุณไว้ นะ เขาก็ยังคอยส่องคอยมองและยังเก็บคุณไว้นะ ในบางคนนะจำเป็นต้องจบ แต่เขายังเก็บคุณไว้ในใจ และคิดที่จะเข้ามาอีกเสมอประมาณนี้นะ แต่ในบางคนนะเขารู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะแบบ ไม่ไปต่อกับคุณ แต่เขาทำไม่ได้ไง เขายังรู้สึกหึงหวง นะ เขายังรู้สึกหึงหวง แล้วเขาก็รู้สึกว่า คุณคือที่หนึ่งในใจเลย คุณคือคนเดียวในใจ แล้วก็เวลาได้เงินมาอะไร เขาก็อยากก่อร่างสร้างตัวกับคุณนะคะ เป็นในสภาวะที่ คือเขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณแหละ นะสำหรับ transformation เนี่ย คือเทียบได้กับไพ่เดทนะคะ อาจจะเป็นการอยู่ระยะทางไกลๆ แล้วก็คิดถึง แล้วก็กดดันกันเนี่ย ระยะทางมีความสำคัญมากๆนะ ในบางคู่อาจจะเป็นชาวต่างชาติ คนละชาติ หรือเป็นคนไกลอยู่คนละภาคนะ อยู่คนละภาคในประเทศเดียวกัน หรืออยู่คนละประเทศก็ได้นะ มันก็เลยเป็น และไพ่ใบนี้ขึ้นใบที่2ด้วย คือเป็นอะไรที่แบบอยู่กึ่งกลางระหว่างความสัมพันธ์นะเป็นอุปสรรคหนึ่งที่เข้ามา ซึ่ง การที่คุณจะไปต่อกันได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งและการจับมือกันแน่นหรือเปล่านะ มาดูสำหรับคนโสดนะ โสดสนิทอาจจะเคยมีคนคุยแต่ไม่เคยมีสถานะนะคะ สำหรับคนที่โสดสนิทเป็นอย่างไรบ้างนะ คนโสดสนิทมีใครเข้ามาบ้างไหมมีคนส่องมีคนชอบ มี <laughs> นะชาวมังกรพฤษภกันนี่อาจจะมาแบบให้ของขวัญแบบจีบตรงๆเลย แต่ส้มคิดว่า เขาไม่รีบนะ เขาเป็นคนไม่รีบนะคะ ไม่รีบร้อน มีชาวพิจิก มีชาวต่างชาติ มี คนที่เป็นคนไกล ระยะทางไกลคนละภาค แต่อยู่ประเทศเดียวกันก็ได้นะคะเนี่ย ทางโซเชียลทางอะไรประมาณนี้นะคะ มีเข้ามานะ มีค่ะ มีคนไกล แต่คนที่คุยกับคนไกลๆเนี่ยอาจจะต้องระวังหน่อย ดูหน่อยว่าเขามีเราคนเดียวหรือเปล่านะ เพราะว่าขึ้นไพ่8ถ้วยซึ่งเป็น3คนแบบเนี้ย ในระหว่างการคุยอ่ะ คือเขาอาจจะ คุยกับคนอื่นด้วย จีบคนอื่นด้วยแล้วจีบเราด้วย เพื่อเหลือเพื่อขาดอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ โดยเฉพาะชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ระวังที่ชาวธาตุน้ำบางคนอาจจะมีคู่อยู่แล้วประมาณนั้นนะคะ นอกนั้นก็อาจจะมีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเข้ามาแต่ว่าช่วงแรกๆจะแลดูดี แต่หลังๆอาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอได้นะคะ ก็ค่อยๆพิจารณาไป ชาวธาตุลมก็มีค่ะกุมมิถุนตุลส่องดูคุณอยู่ เขากำลังจะดูว่านิสัยเขากับคุณเข้ากันได้ไหม เพราะเขาก็เป็นคนไม่ค่อยยอมใคร กำลังจะดูว่าเข้ากันได้จริงหรือเปล่าอารมณ์เนี้ยนะกำลังจะดูว่าจะเข้ามาดีหรือเปล่ากำลังวางแผนอยู่นะ โดยส่วนตัวคุณเอง โดยส่วนตัวชาวมังกรเองความรู้สึกของคนโสดรู้สึกว่า ก็อยากมีแฟน แต่จะมีใครเนาะที่จะมาเข้าใจเราแบบที่เราเป็นเรา เพราะเรารู้สึกว่า เราไม่อยากเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครนะ จะว่าเราเห็นแก่ตัวก็ได้ชาวมังกรอาจจะคิดแบบนี้ว่า จะว่าเราเห็นแก่ตัวก็ได้นะ แต่เรารู้สึกว่าถ้าไม่พร้อมที่จะรับในสิ่งที่เราเป็นเราก็ไม่เป็นไรอะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้รู้สึกถึง passion ในเรื่องความรักกับใครที่เข้ามา ยังไม่รู้สึกมี inner ในเรื่องความโรแมนติกความหวาน inner น้อยมากๆเลย นะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Lovers หัวกลับ เป็นความรู้สึกที่มี passion ในเรื่องความรักน้อยจริงๆ งานเยอะด้วยในบางคนงานเยอะ งานเยอะมากๆ แล้วเราก็รู้ว่าในบางคนที่เข้ามาเนี่ย มีแฟนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่เอาอยู่แล้วแหละ ไม่รับพิจารณาด้วย นะ ชาวมังกรบางคนเวลาที่มีคนมีคู่เข้ามา คุณอาจจะให้เขาทุ่มเทให้คุณก็ได้แต่ในใจคุณคิดแล้วแหละว่าไม่เอา แต่คุณจะดูว่าเขาอะ เหมือนแกล้งโง่นิดนึง <laughs> ไม่นิดแต่เยอะ แกล้งโง่ว่า เขาจะทำยังไง เขาจะปิดบังเราแค่ไหน เขาจะ take care เรายังไง แต่จริงๆอะเราไม่เอาเขาหรอก ประมาณเนี้ย คือดูว่าจะโกหกไปได้นานแค่ไหนอะโกหกเนียนขนาดไหนอะไรประมาณเนี้ย คือเราชอบดูคนเล่นละคร ชาวมังกรจะเป็นแบบนั้นนะ โอเค มาดูกันที่คนโสดที่มีคนคุยนะ ที่แบบ ไม่ถึง6เดือนนะคะ มีการคบหรือคุยกันไม่ถึง6เดือนนะคะสำหรับชาวมังกรนะ มีระยะทางเข้ามาจริงๆล่ะค่ะ นะ มีระยะทางเข้ามาแต่ก็พยายามที่จะนัดเจอกันนะคะ มีบางคู่ที่อาจจะได้เจอกันด้วย นะ แล้วก็ ในการคุยกันมันก็มีเรื่องของอีโก้นิดนึง แต่ส้มว่าสุดท้ายมันจะมีการยอมกัน แต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่า ในการคุยกันมันมีอุปสรรค ก็อย่างที่บอกค่ะว่าความไม่สม่ำเสมอละหนึ่ง การที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากเลิก นะ จะมีชาวมิถุน ชาวตุล ชาวพิจิกเนี่ย รู้สึกว่าไม่อยากไปต่อ เพราะว่ารับไม่ได้อะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีงานเยอะ งานเยอะแล้วแบบไม่มีเวลาให้ หรือไม่สม่ำเสมอเรารู้สึกว่าอยากเลิกไปเลยเราขี้เกียจมานั่งฟังว่าขี้เกียจมานั่งฟังคำแก้ตัว มันจะเป็นอารมณ์นั้นนะ โดยที่ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่จะคีปหรือว่าเก็บความสัมพันธ์เอาไว้ ชาวพิจิกเนี่ย อาจจะไปนะชาวพิจิกอาจจะรู้สึกว่า โอเคถ้าคุณรู้สึกว่าเราดูแลคุณไม่ดีพอเราไปก็ได้ เป็นอารมณ์ประมาณนั้นอะเป็นคนไกลด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นชาวธาตุดินเหมือนกันเนาะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันส้มคิดว่าเขาไม่ไปและเขาก็จะทำให้คุณรู้ว่า ตัวเขาเองที่ไปทำงานเนี่ยเขาก็ต้องการมีอนาคตที่ดีเพื่อดูแลคนที่จะมาอยู่กับเขาในอนาคตไหมเขาอาจจะมีของขวัญหรือของฝากเพื่อแสดงความจริงใจว่า เราคบกันแล้วเราคุยกันแล้ว เพราะฉะนั้นอยู่ไกลเราก็พยายามจะ support นะเราพยายามจะติดต่อ support และดูแลคุณนะ แต่มันก็ต้องไปทำงานไงก็ขอให้เข้าใจเนี่ยอะไรประมาณนี้เลยนะ ในบางคู่ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์รักสามเศร้าทำให้เกิดความไม่สม่ำเสมอ ที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะคือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอาจจะมีเรื่องดึงรังความรักสามเศร้าแล้วก็มีชาวตุลเนี่ยแหละค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันในบางคนด้วยค่ะนะจะดีเฉพาะช่วงแรกๆแต่ช่วงหลังๆจะไม่สม่ำเสมอนะ โสดที่มีคนเก่าค่ะ โสดที่มีคนเก่าเนี่ย ไม่เอา ชาวมังกรไม่เอาเลย มีคนเก่าอาจจะแวะเวียนเข้ามาหาเข้ามาคุยชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แต่ไม่เอาอ่ะ เราเหมือนมองออกอ่ะ ดูรู้มองออกว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะมันเคยเป็นมาแล้วอ่ะแล้วเดี๋ยวในรูปธรรมมันก็จะเป็นอีกจริงๆอ่ะในเรื่องที่เราเห็นอ่ะมันก็จะเป็นอีกจริงๆนะแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มี passion อะไรกับคนเก่าๆแล้ว แม้ว่าจะมีการพยายาม ที่จะกลับเข้ามาชาวธาตุดินก็มีนะชาวมังกรพฤษภกันแต่กลับเข้ามาไม่สม่ำเสมอแล้วค่ะ เราดูออกตั้งแต่แรกเลยแต่เหมือน คนที่กลับเข้ามาเขาดูตัวเองไม่ออกซะงั้น เป็นอารมณ์นี้นะคะยิ่ง คืออย่างที่บอก inner ในเรื่องความโรแมนติกความรัก มันน้อยกว่าในเรื่องของเชิงการทำงานหรือการรักตัวเองอะ่ะเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเป็นคนเก่าที่เคยมีกรณีกันแล้วดูแลไม่โอเคกลับมาแล้วจะดีขึ้นเหรออะไรอย่างเงี้ยคุณก็ให้โอกาสนะแต่คุณก็รู้ว่ามันก็จะเป็นเหมือนเดิม ประมาณนี้เลยแล้วคุณอ่านเกมออกตั้งแต่แรกแล้วด้วยนะ โอเคค่ะมาดู ในเรื่องของ วิธีการวางตัวที่ดีค่ะวิธีการวางตัวที่ดีจากไพ่ Shadowscape Tarot นะคะไพ่สวยเนาะ The Lovers ค่ะหัวตั้งนะ สำหรับคนมีคู่ให้คุณคิดถึง วันเวลาที่ ช่วงที่รักกันแรกๆน่ะ ช่วงที่สวีทหวานเนี่ย เป็นอย่างไร กลับไปคุณเคยเข้าใจกันไม่ใช่เหรอ คุณก็เคยอยู่ห่างกันและคุณก็เข้าใจกันไม่ใช่เหรอคุณเคยรับกันได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้รับไม่ได้แล้วล่ะ นะความสม่ำเสมอหรือความรักก็อาจจะต้อง ช่วยกันทั้งสองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งน้อยใจ นะก็อาจจะต้องเพิ่มความเข้าใจนิดนึงส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่อาจจะไปโฟกัสกับงานเงินมากเกินไปเพราะอยากก่อร่างสร้างตัวแต่ก็ต้องคิดว่าเราก็ต้องเบาในเรื่องนี้เพื่อมาเติมความรักหน่อยไหมคือมันต้องเข้ามาคนละครึ่ง คือความแฟร์ในเรื่องความสัมพันธ์มันไม่มีอะไรที่จะเป็นไม้บรรทัดวัดได้หรอกว่า อะไรมันคือคนละครึ่งจริงๆอะนะแต่ความรู้สึกมันบอกได้เพียงแค่คุณต้องปรับและไม่มีความรักไหนที่อยู่กันโดยที่ไม่ต้องปรับ นะคะความรักที่อยู่กันโดยที่ไม่ต้องปรับมันอยู่กันยาก <laughs> แค่ความรักอย่างเดียวไม่พอเพราะฉะนั้นอาจจะต้องลองปรับคิดถึงวันเวลา ดีๆที่เคยมีแก่กันนะคะที่เคยมีด้วยกันนะแล้วก็คนโสดระวังคนมีคู่ค่ะในบางคนอาจจะเจอคู่แท้เลย The Lover เนี่ย แต่เป็นคู่แท้ที่ต่างคนต่างมีตัวเลือก คือต่างคนต่างฮอต และอันเนี้ยมันคืออุปสรรคละคือต่างคนต่างฮอตอะ จะเข้มแข็งกันได้ไหมอะเวลาคบกันเวลามี มือ2 3 4เข้ามาเนี่ย คุณหักห้ามใจได้ไหมนี่คือสิ่งที่คุณทั้งสองคนต้องคุยกันดีๆ ต้องจับมือกันให้แน่นในบางคนอาจจะเจอคนที่มีคู่เข้ามาเลย นะแล้วมันไม่ดีต่อตัวเรามากๆเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาดูดีๆนะ มาดูไพ่ Oracle นางฟ้านะคะแนะนำอะไรกับชาวมังกรนะ เป็นการแนะนำที่ให้กำลังใจในเชิงบวกนะคะ ใบแรกคือ Your Calling คุณต้องถามใจตัวเอง ไม่ว่าจะดูดวงรวมกับส้มหรือว่ามาดูดวงส่วนตัวในเรื่องความรักส้มจะบอกเลยว่าส้มไม่สามารถตัดสินใจแทนใครได้ แต่ส้มบอกได้ว่าเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณถ้าคุณเลือกทางนี้จะเป็นอย่างไร เขาคิดยังไงคนคนนี้เลยเนี่ยนะคะ ถ้ามาดูดวงส่วนตัวนะ คุณไปทางเนี้ยจะเป็นยังไงคุณไปอีกทางจะเป็นยังไงเลือกเขาเป็นยังไงไม่เลือกเขาแล้วจะเป็นอย่างไร ส้มบอกได้แต่เรื่องของการเลือก สุดแล้วแต่หัวใจคุณล่ะค่ะส้มไม่สามารถเลือกได้จริงๆคุณต้องเอาข้อมูลจากคำปรึกษาที่คุณได้รับข้อมูลจากสมมติฐานล่วงหน้าที่คุณได้รับจากหมอดูต่างๆเอามาคิดทบทวนด้วยตัวเองและเลือกด้วยตัวเองค่ะ เลือกสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรับผลได้ และเมื่อคุณ ได้รับผลมันจริงๆแล้วณวันนั้นคุณจะไม่โทษใครณวันนั้นคุณจะรับผลได้ด้วยตัวเองไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็ตามประมาณนี้นะ ก่อนที่จะเลือกด้วยการฟังเสียงหัวใจตัวเองคุณต้องดูด้วยว่ามันมีเอฟเฟกต์หรือมีผลกระทบอะไรกับใครแค่ไหนแล้วรับทางไหนได้จริงๆนี่คือสิ่งที่คุณต้องถามตัวเองซ้ำๆนะคะ perfect timing นะช่วงเวลาดีๆในเรื่องความรักมีสำหรับทุกคนค่ะ ช่วงเวลาที่ คนที่อยู่ไกล คนที่เป็นแฟนกัน แล้วจะได้มาอยู่ใกล้กันเนี่ย มันก็มีวันที่คุณจะได้ มาอยู่ใกล้กัน คนที่อยู่ห่างไกลกันนะ มันมีอยู่แล้วนี่ ส้มคิดว่าคุณก็รู้นะ แล้วก็วันที่คุณจะได้เจอความรักที่เป็นของคุณจริงๆสักที มันก็มี นะสำหรับคนโสดที่รอคอยความรัก แต่จังหวะเวลาของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ จังหวะเวลาแต่ละคนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นขอให้คุณศรัทธาไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อที่จะบอกชาวมังกรว่าขอให้คุณศรัทธานะ ว่าความรักอะ หรือคนรักที่คุณต้องการมันมีอยู่จริง ไม่มีใคร ที่ไม่มีคุณค่า จนไม่สามารถที่จะมีคนรักได้ ไม่มีใครบนโลกนี้ เหมาะที่จะเป็นแบบนั้นไม่มีค่ะ ทุกคนเกิดมาบนโลกนี้เหมาะ ที่จะมีความรักหรือมีคนรักแน่นอนค่ะ นะ มีทุกคนขอให้คุณศรัทธานะ สำคัญ intentions คุณต้องมีความตั้งใจนะที่จะทำเป้าหมายของชีวิตตัวเองให้ดีก่อน มันเป็นเหมือนการให้คุณค่าตัวเองนะ อันดับแรกเนี่ยคือ การที่ผู้หญิงคนนี้ถือลูกโลก ส้มมองภาพนี้ตีเป็นนัยยะได้หลายนัยยะมากเลยนะคะ ภาพนี้คือ หนึ่งคือการที่เราให้คุณค่าตัวเอง ไม่ว่าเราจะเป็นโสดหรือมีคู่ให้คุณค่าตัวเอง ความฝันตัวเองอย่าทิ้ง รักตัวเองให้คุณค่าตัวเอง และสองคือมองภาพกว้าง วิสัยทัศน์มองกว้างๆว่าความรักหนึ่งต้องการอะไร ความรักของคนที่รักกันน่ะต้องปรับตัวไหม ต้องการอะไรไหม แล้วเราจะเลือกใครสักคนหนึ่งมาเป็นคนรักอ่ะ เราก็อาจจะต้องดูคนที่ทัศนคติอ่ะเป็นแบบเดียวกับเรา เพื่อที่จะไปด้วยกันได้ สามารถย้ายมาอยู่ด้วยกันได้ไหม หรืออะไรยังไง คือต้องคุยกันเยอะๆ เพื่อที่จะดูว่าอนาคตเราอยู่กันได้จริงหรือเปล่า จะได้ไม่เสียเวลาไง เนาะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เพราะฉะนั้นศึกษากันเยอะๆ แล้วให้คุณค่าตัวเองเยอะๆด้วย คือไม่ว่าคุณจะมีคนรักหรือไม่มี สิ่งหนึ่งที่ส้มอยากให้ทุกคนมีก็คือ ที่นางฟ้าบอกอะนะ คือ ให้คุณให้คุณค่าตัวเองเยอะๆ ความฝันของคุณอย่าทิ้ง อย่าทิ้งความฝันเพื่อที่จะไปรักใคร อย่ายอม รักใคร เพียงเพื่อให้ได้ชื่อว่ามีแฟนน่ะ ไม่เอา คุณต้องเอาตัวเองให้ดีก่อน นะ อย่ายอมละทิ้งความฝัน เพราะคนที่เขารักเรา เขาจะสามารถ คุยกับเราแล้วมีความฝันเดียวกับเราได้ หรือมีการปรับแต่มีการแบบมันไม่ใช่ว่าแบบไม่เข้ากันเลยนะ มันอาจจะมีการปรับจูนเล็กๆน้อยๆ แต่หลายๆอย่างเราจะรู้สึกว่าเข้ากันได้โดยเฉพาะทัศนคติหรือเรื่องของความใฝ่ฝันในการทำงานความสำเร็จที่มีร่วมกัน ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการที่เราพยายามที่จะศึกษาเหมือนคนคือลูกโลกใบใหญ่เหมือนกันนะที่เข้ามาหรืออยู่ด้วยกันกับเราอะต้องศึกษากันไปเรื่อยๆเรียนรู้กันไป นะคะแล้วก็มีเป้าหมายร่วมกันถึงจะสามารถรักษาความรักไว้ได้คนที่เป็นโสดก็ดูคนให้กว้างๆนะดูคนให้ในเชิงลึกแล้วก็ในเชิงรอบด้านด้วยก็จะสามารถทำให้เราสามารถที่จะลดความเสี่ยงในการที่จะเจอคนไม่ดีได้นั่นเองค่ะขอบคุณชาวมังกรมากๆนะขอให้ชาวมังกรมีความรักที่ดี นะคะแล้วก็ มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะคะในช่วงนี้นะได้เจอคนรักที่ดีโชคดีในเรื่องความรักทุกคนไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ